สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมเดชากร ในรายการวิเคราะห์ราคาทองคำวันนี้ช่วงค่ำ ประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มาสรุปราคาสมาคมกันก่อนครับ ราคาทองที่ประกาศโดยสมาคมวันนี้เนี่ยครับ ตอนนี้ ห้าโมงห้านาที ห้าโมงสิบนาทีเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าปิดสนิทดีหรือยังนะ เพราะบางทีสมาคมหลังๆก็ก็อัปเดตไปถึง ห้าโมงครึ่งครับ แต่อย่างน้อยที่สุดก็มีราคาการเปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดหนึ่งครั้ง ครั้งแรกเนี่ยทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปรากฏว่าราคาขายออกอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท ส่วนราคารับซื้อคืนอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ ฝั่งราคาทองคำรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาขายออกอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสามร้อย บาท ส่วนราคารับซื้อคืนอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด บาทครับ ดูราคาย้อนหลังกันแล้วเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้นะบวกมา ห้าสิบ บาทนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังหลังจากที่ตอนเช้าเองเนี่ยบวกขึ้นมาประกาศครั้งแรกราคาเดียวที่ทองโลก หนึ่งพันแปดร้อย ยี่สิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐครับ กับค่าเงินบาทที่เอามาคิดคำนวณคือ ยี่สิบเก้า บาท แปดสิบเจ็ด สตางค์ครับ ไปกันเร็วๆต่อนะครับ มาดูราคาทองคำแท่งออนไลน์ของ Ausiris กันบ้าง ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ออนไลน์ Ausiris ขายออกล่าสุด สองหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบแปด บาท ส่วนราคารับซื้อคืนตอนนี้ Ausiris รับซื้อที่ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับ ฝั่งราคาทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ Ausiris ขายออกบาทละ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ บาท ส่วนราคารับซื้อคืนของ เก้าสิบเก้า นะครับ Ausiris รับซื้อคืนบาทละ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด บาทครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง คราวนี้มาดูราคาในระหว่างวันกันบ้างเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆเคลื่อนไหวในกรอบแคบนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐที่ปรับตัวขึ้นมาก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ แน่นอนแนวต้านสำคัญยังคงอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญสำหรับระยะกลางระยะยาว ระยะสั้นเนี่ย worst case หนึ่งพันแปดร้อย ถ้วนนะ ถ้าหลุดลงมาก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐครับ ในทางฝั่งของราคาไทยก็เช่นเดียวกันเนี่ยบวกขึ้นมาจาก สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ เนี่ยก็ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย ถ้วนตัวเลขกลมๆแล้วกันนะครับ แนวต้านสำคัญยังคงอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันหกร้อย นะครับ แบบหลักๆเลยนะ worst case scenario นะ เผื่อลงลึกๆคือ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย สำหรับคืนนี้ครับ ในขณะที่ขึ้นไปก็ต้องรอดูครับว่าจะทะลุจุดสูงสุดได้อีกหรือเปล่าแถวๆ สองหมื่นหกพันสองร้อย บาทครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ในขณะที่ตอนนี้เองเนี่ยถ้าต่อยอดการคุยจากเมื่อเช้าที่เราคุยกันนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ยแนวรับสำคัญเลยครับที่ เก้าสิบจุดสอง นะครับสำหรับ ยู เอส Dollar Index ก็ลงมาทดสอบอยู่แล้ว แต่ประมาทไม่ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีแรงซื้อกลับมาตลอดเวลาสำหรับแนวรับ เก้าสิบจุดสอง นะ จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งหรือเปล่าที่จะมีแรงซื้อกลับเนี่ยเดี๋ยวทุ่มครึ่งสองทุ่มตลาดฝั่งสหรัฐเปิดเนี่ยรู้เรื่องแน่ครับ ยู เอส ดอลลาร์ปรับตัวเนี่ยเรียกได้ว่าอ่าต้องบอกว่า ทำท่าจะอ่อนอีกรอบ ค่าเงินบาทก็ต้องปรับกรอบกันนิดนึงนะครับ แต่ยังไม่ปรับอะไรมากต้องใช้แนวรับแนวต้านเดิมอยู่ก่อนนะครับ มองแนวรับที่ ยี่สิบเก้าบาทแปดสิบ สตางค์นะครับ กับแนวต้านที่ สามสิบ บาทนะครับ สามสิบ บาทถ้วนเช่นเดิมนะครับ สามสิบ บาทถ้วน อ่ะโอเคครับ ก็เป็นกรอบ สำหรับที่จะใช้นะครับในการ hedging portfolio สำหรับคืนนี้ครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ในขณะที่ข้ามไปดูตลาด forex กันบ้างเนี่ยปอนด์สเตอร์ลิงเนี่ยต่อจากเมื่อเช้ายังคงยืนอยู่ที่เดิมนะครับ หนึ่งจุดสามเจ็ดห้า หนึ่งจุดสามแปดห้า นะครับ ขึ้นมา หนึ่งจุด สามเก้าสองแปด ก็ไปเรื่อยๆครับ ยังคงดีอยู่นะครับ ตอนนี้แถมสัญญาณการกลับตัวลงจาก Momentum Indicator ก็ยังไม่ปรากฏ ส่วนค่าเงินยูโรร่ำๆจะทะลุเนี่ยฮะสวยๆเนี่ย หนึ่งจุดสองหนึ่งห้า เนี่ยถ้าทะลุได้เนี่ย ยู เอส ดอลลาร์มีโอกาสที่จะปรับตัวอ่อนค่าหลุด เก้าสิบจุดสอง ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ต้องระวังครับ แต่นะครับเราดูกราฟสรุปกันแล้วเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเราก็ต้องมาตั้งหลักที่ ยู เอส ดอลลาร์เหมือนเดิม ตอนนี้กำลังยื้อยุดฉุดดึงอยู่ อีกไม่นานตลาดทางฝั่งสหรัฐเปิดนะพร้อมด้วยวันนี้เองก็มีรายงานการประชุมธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐประมาณตีสอง เพราะฉะนั้นยังนิ่งนอนใจไม่ได้มีพอร์ตในเรื่องของ forex ค้าเงิน มีพอร์ตในเรื่องของ Gold Spot หรือแม้กระทั่ง ทองคำแท่งออนไลน์ของ Osiris เองนะครับที่เปิดถึงตีสี่เนี่ยก็ต้องเฝ้าดูเฝ้าจับตาดูนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังดึกๆเนี่ยอาจจะมีวิ่งได้เช่นเดียวกัน ในเรื่องของราคาก็จบไปเนี่ยเดี๋ยวมาดูข่าวกันบ้างเพราะตลาดยุโรปเปิดแล้ว สรุปภาพกันนิดนึง ดัค ดัชนี ดัค เยอรมันเป็นยังไงก็ปรากฏว่าลบนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า จุดลบมา สิบสามจุด ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ลงมาฟุตซี่ร้อยอังกฤษนะ อยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม จุดบวกมา สิบเจ็ดจุด สิบเจ็ดจุดหก จุดนะบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซี เอ ซี ฝรั่งเศสนะครับ ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม จุดลดลงมา สามจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ลดลงเล็กน้อยครับ ในขณะที่ ถ้ามาดูทางฝั่งของคริปโตเคอเรนซีนะครับอย่างที่เรียนไปเดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องปกติไปเรียบร้อยแล้วครับที่ สินค้า Product ทางด้านคริปโตเคอเรนซีมาอยู่ในตลาด traditional market นะครับตัว Bitcoin ครับ ใกล้ ห้าหมื่น เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์เข้าไปทุกขณะนะครับตอนนี้ สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยสังเกตไหมครับ ยู เอส ดอลลาร์ปรับตัวอ่อนลงเนี่ยตัว Bitcoin ปรับตัวขึ้นทันทีมันก็เรียกได้ว่าพาทองขึ้นพา Bitcoin ขึ้นนะครับอย่าไปน้อยใจก่อนนะบางทนบางท่านแล้วบอกว่าเออนะเราก็อยู่ทองมาแสนนานทำไม ยู เอส ดอลลาร์ปรับตัวลดลงแล้วเนี่ยไม่หาทองไม่แพงบ้างทองแพงอยู่ครับคุณผู้ชม หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยไม่หลุดสักทีมีคนรอซื้อแถว หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย เพียบมันไม่ลงให้สักที ซึ่งถ้า ยู เอส ดอลลาร์อ่อนตัวจริงๆอย่างที่บอกครับคุณผู้ชม worst case เนี่ยแปดสิบเก้านะครับไปถึงจริงๆอ่ะ ระยะกลางระยะสั้นเนี่ยเก้าสิบ แปดสิบเก้า หลุดเนี่ยดีอยู่ แต่ถ้าหลุด แปดสิบแปด เนี่ยคุณผู้ชมมันเยอะเลยนะฮะ ต้องวงจริงๆนะตัวเนี้ย ถ้าหลุด แปดสิบแปด ได้เนี่ย ไม่ต้องกลัวครับ รับรองได้ว่าทั้งบิตคอยน์ทั้งทองไปด้วยกันแน่ แต่เบื้องต้นยังไม่นะ ยังไม่หลุดเราต้องอยู่กับปัจจุบันกันนิดนึงก่อนนะครับ คราวนี้มาในเรื่องของทองบ้างก็บวกครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง หนึ่งพันแปดร้อย เท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบ เหรียญนะครับ บวกขึ้นมา หนึ่งจุดสาม เหรียญคิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Silver บวกมา ศูนย์จุดห้า เหรียญ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดสอง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ตัวที่บวกแรงคงหนีไม่พ้น แพลทินัม แล้วก็ขึ้นข่าวหน้าหนึ่งของกรอบบ่าย ซี เอ็น บี ซี ด้วยวันนี้นะครับ บวกมา หกสิบหก เหรียญครับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า เนี่ยเผลอๆ เดี๋ยวมันวิ่งแซงเอาทองเอานะ อันนี้ขอแซวสักหน่อยนะครับ แต่ว่าตัวนี้อย่างแน่นอนครับมันมีปัจจัยพื้นฐานเข้านะครับ เนี่ยในรูปเนี่ยใครไม่เคยเห็นทองคำขาวเป็นแท่งเนี่ยครับ ขนาดเท่าไหร่อะครึ่งโลนะครับ เนี่ยเขาว่ามีลงทุนกันแบบนี้ physical กันจริงๆ จังๆ หมดนะโลกในเรื่องของ precious metal อะโลหะเงินเอยแพลทินัม พาราเดียมเองเป็นสินค้าที่มันมีจำนวนจำกัดก็อย่างน้อยที่สุดเวลามันก็ขึ้นมันก็ขึ้นจริงฮะ ก็ขึ้นมาเป็นวันที่สามหลังจากที่ Economic เนี่ย rebound เห็นไหมครับ ก็ใช้คำว่า hope bet เนี่ยนะคำยัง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 แบบว่าไม่ได้การันตีหรือ confirm ไปนะครับ เนื่องจากจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยในฝั่งของนะ Economic global economic rebound นั่นแหละนะที่ปรับตัวขึ้นมาทำให้ราคาของ precious metal ปรับตัวขึ้นโดยเฉพาะของ Platinum ซึ่ง Platinum เองเนี่ยอย่างที่บอกครับตอนนี้เองใช้ในเขาเรียกว่าอุตสาหกรรม ผลิตรถยนต์นั่นแหละ พวกกรองไอเสียอากาศนะครับ เพียงแต่ว่าที่เขาปรับตัวขึ้นมานะมันมีความกังวลเกี่ยวกับว่าตัว supply ด้วยครับ มีความต้องการมากขึ้นใช่ไหม supply ที่ South Africa เนี่ยมีความกังวลกันว่าเฮ้ยมันจะผลิตไม่ทันครับเห็นไหมฮะคือถ้ามีความต้องการและผลิตทันมันก็ขึ้นได้ในระดับหนึ่ง แต่ตอนนี้มันคือผลิตไม่ทัน เพราะนั้นเองอุปสงค์อุปทานเนี่ยในช่วงภาวะของขาดตลาดเนี่ยมันพุ่งได้แรง แต่ถ้าหลังจากนี้ก็กลับมาเปิดแล้วก็ผลิตได้ตามปกติแล้วครับการขึ้นก็อาจจะลดน้อยลงครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนี่ไม่ได้เชียร์ไม่ได้แช่งอะไรเลยนะวิเคราะห์ข่าวกันดูครับว่ามันขึ้นจากสาเหตุอะไรนะว่าบางคนบางท่านเนี่ยบางทีก็ดูกราฟอยู่ก็สงสัยว่ามันขึ้นได้แรงเพราะอะไรไล่ซื้อกันหรือเปล่านะถ้าดู ในเรื่องของ ปัจจัยพื้นฐานมันก็เป็นเรื่องอุปสงค์และอุปทานครับ เรียกได้ว่าขึ้นแรงจนทองมันต้องอยู่ด้านล่างเลยนะทองก็ปรับตัวนะขึ้นมาเล็กน้อยอย่างน้อยที่สุดเนี่ย ยู เอส ดอลลาร์ก็ตอนนี้ก็ลดลงเล็กน้อยนะในคู่กรณีของเขาเห็นไหม against rival เนี่ยคู่กรณีต้านกันเป็นคู่แข่งกันนะครับในขณะที่ตัว benchmark ของดัชนีตอนนี้นะครับในเรื่องของ bond yield นะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็ยังปรับตัวขึ้นอยู่เงินมันก็ไหลเข้าได้หลายที่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะเพียงแต่ตอนนี้เองเนี่ยถ้าสมมุติให้มองไปอีกเนี่ย global เขาใช้คำว่า global นะครับ global เนี่ยนะ Global Share ก็คือหุ้นต่างๆทั่วโลกนะครับ แชร์ในที่นี้หมายถึงว่าหุ้นไม่ใช่หารกันนะ แล้วก็ต่างๆทั่วโลกเนี่ยกำลังอยู่ในเทรนด์ที่เขากำลังคิดว่าเนี่ยจะกลับมาเป็นขาขึ้นบ้างแหละ เพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจของโลกกำลังจะฟื้นคืนกลับมาอีกทั้งเนี่ยดอกเบี้ยก็ต่ำมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ยังมีตัวนี้เป็นตัวดีครับที่จะพาตลาดหุ้นขึ้นต่อเห็นไหมวันนั้นเองตลาดหุ้นขึ้นต่อโลกทั้งโลกดีสหรัฐก็บอกว่าดีไม่ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจสิเอออันนี้ทองลง แต่หุ้นสหรัฐขึ้นมาเยอะแล้วขึ้นจากอะไรไม่ขึ้นจากการกระตุ้นเศรษฐกิจไง ถ้าไม่กระตุ้นเศรษฐกิจบริษัทนั้นรวงพังขึ้นมาในระยะสั้นทองอาจทองอาจจะลงจริงฮะแต่ถ้าหุ้นสหรัฐพังเมื่อไหร่อันนี้ทองจะกลับมาขึ้นได้อีกรอบหนึ่งรวมไปถึงถ้าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ละอ่อนค่าอ่อนตัวพังขึ้นมาละใครจะไปรู้ครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง คือจำเป็นจะต้องติดตามข่าวสารในอย่างน้อยที่สุดวันละครั้งก็ยังดีคุณผู้ชมเดี๋ยวไปเจอแบบว่าเป็นข่าวกระแสสื่อหลักๆมาบอกว่าทองขึ้นเนี่ยมันช้าไปละนะครับอาจจะต้องติดตามกันนิดนึงสำหรับช่วงที่ว่าเข้มข้นแล้วก็งวดเข้ามาทุกขณะในช่วงนี้นะครับ ทีนี้มาตั้งหลักที่ ยู เอส ดอลลาร์เหมือนเดิมเรากำลังอยู่กับอะไรอยู่กับ ยู เอส ดอลลาร์ครับที่แนวรับ เก้าสิบจุดสอง ซึ่งมันสำคัญจริงๆมันออกได้สองหน้านะครับสังเกตนะครับตัวนี้เป็น low อาร์ เอส ไอ ก็ low ตัวนี้เริ่มทำ new low เห็นไหมจุดที่หนึ่ง จุดที่หนึ่งจุดที่สองเริ่มทำ new low ตัวนี้ไม่ทำ new low เห็นไหมครับในขณะทองที่เมื่อเช้าเนี่ยในกรอบเวลาสี่ชั่วโมงของในราคาไทยมีสัญญาณการกลับตัวขึ้น นะถ้าสมมุติว่าเคสกรณีที่ A A คืออะไรนะครับหลุด เก้าสิบจุดสอง แสดงว่าตัวนี้เป็นสัญญาณที่ false signal คือลงมาเคลียร์เลยเนี่ยนะครับแบบนี้คืนนี้ครับ ทองขึ้น นะฮะ แต่กรณีที่ B คุณผู้ชมคุณผู้ฟังกรณีที่ B คืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนิดหนึ่ง กรณีที่ B คือไม่ หลุดเท่าไหร่ เก้าสิบจุดสอง แถมบวกกับขึ้นด้วยนะอันนี้เป็นยังไงอันนี้ทองลงครับ และตัวที่เป็นมันมีตัวใดตัวหนึ่งแหละครับตอนนี้เป็น false signal ไม่รู้ว่าที่จะเป็น ยู เอส ดอลลาร์หรือจะเป็นที่ทองในราคาทองไทยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยราคาทองนอกไม่เกิดสัญญาณแฮะแปลกเหมือนกันแต่เขายื้อยุดฉุดดึงอยู่ที่ เก้าสิบจุดสอง เพราะอะไรเขารอตลาดหลักเปิดถามว่าทำไมก็ตอนนี้ตัวพันธบัตรรัฐบาลสิบปีโดนเทขายระเนระนาดเลยอย่างอยากที่ขึ้นไม่มีเหตุผลน่ะ จากแถวๆเก้าสิบเจ็ดไปถึงร้อยหนึ่งตอนนี้ก็ขาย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 ทำกำไรมาแล้วมายืนแนวรับที่สำคัญครับ เห็นไหมครับตัวนี้คือแนวต้านเดิมขึ้นไปราคาปรับตัวขึ้นไปแล้วตอนนี้จ่อที่จะนะครับเรียกว่ายืนตัวนี้ให้ได้อีกครั้งหนึ่งเขาเรียก resistance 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 แล้วแต่ออกเสียงนะครับ become support นะครับถ้าผมออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะนะครับ แนวต้านเดิมกลายเป็นแนวรับ มันยื้อยุดฉุดดึงให้ตลาดแม่ตลาดสหรัฐเปิดเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาดูว่ามีแรงซื้อกลับมาเพื่อพยุงหรือเปล่า ถ้ามีแรงซื้อจนพันธบัตรเนี่ยไล่กันขึ้นไปต่อแบบนี้ครับ ยู เอส ดอลลาร์เป็นไงครับ แข็งค่านะครับ และทองลง อันนี้ดูดีๆครับคืนนี้คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ในขณะที่ถ้าอย่างนั้นเองเนี่ยอย่างที่เรียนไปครับ สี่ ชั่วโมงไปยังไง ไม่มีสัญญาณการกลับตัวนะในทองต่างประเทศนะเฉยๆนะแถมตอนนี้กำลังงวดเข้ามาทุกขณะอยู่ดีๆเขาอาจจะวิ่งทะลุกันเลยก็ได้ถ้าสมมุติ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวเท่าไหร่นะ ก็เรียกว่า อ่อนค่านะครับ ตัวนี้อาจจะทะลุ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ และอาจจะไป หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด หรือ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ก็เป็นไปได้ครับ ในขณะที่ถ้าเป็นกลยุทธ์ ในรายชั่วโมงก็อย่างที่เห็นก็ไซด์เวย์อยู่ในกรอบนะครับ แล้วมาชนนะ สองสามทีหลายทีแล้วครับ กับเส้นแนวโน้มขาขึ้นเส้นสีชมพูเส้นนี้นะครับ ที่ไม่ผ่าน แน่นอนครับมันยืนอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐ ถ้าทะลุได้ก็ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะฮะ ในกรณีเดียวกันถ้าเรากลับมาในราย สี่ ชั่วโมงสมมุติหลังจากนี้ปรับตัวลงมา หนึ่งพันแปดร้อย หลุดลงมา หนึ่งพันแปดร้อย ถ้วนขึ้นไป หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ลงมา หนึ่งพันแปดร้อย ใหม่เนี่ยมีสัญญาณการกลับตัวก็อาจจะมาเกิดอีกรอบนึงตรงนี้ก็ได้ แต่ชีวิตไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับ เพราะว่าเมื่อเช้าเราเห็นสัญญาณการกลับตัวในราคาไทยแล้วก็เรียนคุณผู้ชมแล้วว่าเข้า <laughs> นะครับเข้า เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับตอนนี้ ยู เอส ดอลลาร์ยังไม่หลุดเห็นไหม เก้าสิบจุดสอง อย่าเพิ่งไปนิ่งนอนใจนะครับ หรือใครบางคนยังไม่ได้เข้าเลย เพราะว่าถามว่าทำไมเอาชัวร์กรองจาก ยู เอส ดอลลาร์ก่อน ซึ่งตอนนี้มันมีสัญญาณทั้งคู่อย่างที่เรียนครับ หลอกหรือไม่หลอกจาก Divergence ตัวนั้นเนี่ยอย่างที่เรียนฮะถ้า ยู เอส ดอลลาร์ปรับตัว ขึ้น ทองเป็นไง ทองลงครับ แต่ถ้า ยู เอส ดอลลาร์ปรับตัวลงต่ำกว่า เก้าสิบจุดสอง ทองเป็นไง ทองขึ้นนะสมมุติพิจารณาจุดเดิมครับ สองหมื่นห้าพัน เมื่อเช้า สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ แล้วกันนะครับ อ้างอิงเมื่อเช้านะ แล้วก็จุดที่ยอมแพ้คือ สองหมื่นห้าพันหกร้อย เท่าไหร่นะ มัน แปดสิบ ใช่ไหม หกร้อยห้าสิบ เออ นะครับ มันมีส่วนต่างที่ว่าติดลบ ถ้าเราจะติดลบประมาณ แปดสิบ บาท อันนี้ก็ทดไว้ในใจกันก่อน เล่นๆกันก่อนนะครับว่าเมื่อเช้าคิดคำนวณกันแบบนี้นะ ติดลบลบ แปดสิบ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ เป็นจุดเข้า ยู เอส ดอลลาร์หลุด เก้าสิบจุดสอง คุณอาจจะมาเล็งจังหวะ follow หรือซื้อตามที่ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบ แต่ก็ซื้อแพงกว่าคนอื่นเขาร้อยหนึ่ง คนที่ซื้อมาแล้วก็อาจจะเอากำไรออกหรือไม่ออกก็ได้ ถ้า ยู เอส ดอลลาร์หลุด เก้าสิบจุดสอง เห็นไหม มันต่างกัน มันอยู่ที่ว่าเราจะเข้าโดยวิธีไหน เข้าที่แปลว่ากรณีแรกเข้าจาก Divergence มีจุดออกเรียบร้อย หลุดยอมแพ้ กรณีที่สอง มี High เดิมที่มันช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 นกันอยู่ และตัว ยู เอส ดอลลาร์มีสัญญาณการกลับตัวด้วย ถ้ามันหลุด เก้าสิบจุดสอง เป็นการ follow ที่ตัวนี้ break ขึ้นมา เห็นไหม สองหมื่นแปด สองหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบ เป้าต่อไป สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบ เหมือนกัน อ่า ก็ทีละร้อยนะครับ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบ เหมือนกัน เป้าถัดไปเป็น สองหมื่นหกพัน ถ้วน แบบนี้ครับ ขึ้นแรงมากกว่านั้น สองหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนี่คือเป้าในกรอบที่จะขาขึ้นครับคุณผู้ชมนะ ก็แล้วแต่ว่าจะไปขึ้นถึงตัวไหนก่อน สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบ สองหมื่นหกพัน ถ้วน สองหมื่นหกพัน สอง สองร้อยห้าสิบ ครับ ในขณะที่ขึ้นได้ก็ลงได้ครับ มี false signal เราก็ต้องเตรียมแผนครับ ขึ้นทำอะไรลงทำอะไรเห็นไหม ถ้าเขาลงมา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ก็อย่าเพิ่งเข้าครับ เขาอาจจะปรับตัวลงมาอย่างนี้ ให้เขา rebound ขึ้นไปสัก หนึ่งพันแปดร้อย ถ้วนก่อน แล้วปรับตัวลงมา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ใหม่อะไรทำนองนี้นะครับ แล้วราคาไม่ราคาปรับตัวลงต่ำทงต่ำจุดต่ำสุด ลงทำจุด ต่ำสุดเองนะอีกนะครับ อีกครั้งหนึ่งเนี่ย และตัว อาร์ เอส ไอ ยกตัวขึ้นแบบนี้ก็จะเป็นจุดเข้านะครับของ Gold Spot ถ้าเป็นทองโลกก็ทองราคาไทยล่ะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเขียนดีๆนิดนึง ทองไทยก็จะเป็นเหมือนเดิมว่าโครงสร้างก็คือว่าถ้าเขาหลุดลงมานะขอลบของเก่าก่อน สมมุติหลุดจุดยอมแพ้นะครับ สองหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ นะลงสมมุติจุดยอมแพ้ของเราอยู่ตรงนั้นนะ ลงมาแถวแถว สองหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ ขึ้นไป สองหมื่นหกพัน ถ้วน ลงมาอีกรอบนะครับ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย มีราคาสัญญาณ มีราคาต่ำทำจุดต่ำสุดใหม่ แต่ตัว Momentum Indicator ไม่ตรงไม่ทำจุดต่ำสุดใหม่ มาเกิดตรงนี้ ก็พิจารณาเข้าอีกรอบหนึ่งตรงนี้ขึ้นมาอยู่ที่ว่าจุดที่หนึ่งหลุดลงมาก็เป็น false signal นะ อาจจะมาทำจุดที่สองนะครับ ซึ่งเป็นสัญญาณการกลับตัวขึ้นอีกรอบนึง ถ้ามันเกิดเนี่ย อย่างนี้เขาเรียกสะบัดนะ จุดที่หนึ่งที่หลอกหลอกให้เข้าเนี่ยคือสะบัด เอาของเก็บของไม่อยากให้รายย่อยซื้อเยอะตามเยอะ ทีนี้ก็ก็สมมุติถ้าไม่หลุดโลเดิมจุดยอมแพ้เดิมก็ถือได้นะครับ ในจุดที่หนึ่งแล้วก็พาไปขายตามเป้า แต่ถ้าหลุดแล้วก็ยอมก่อน แล้วค่อยกลับมาซื้อใหม่แถวๆ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ครับคุณผู้ชม ทีนี้พอขึ้นไปเรียบร้อยก็จะเป็นเป้าเดิมตามลำดับเลยครับ แนวต้านเท่าไหร่ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบ หลุดตัวนี้มีจุดยอมแพ้ด้วยนะ อย่าเพิ่งมั่นใจกับโลเดิมที่ลงมา โอ้ยทดสอบมันจะต้องเป็น double bottom แข็งแกร่งครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังการลงทุนในมุม trading เองนะในมุมกลางคืนเองนะครับ ในมุมที่เรียกว่าสั้นๆเองจำเป็นจะต้องมีจุด ตัดขาดทุนประกอบไว้เสมอนะครับ เพื่อที่กันดอยคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไม่ใช่พวก กรอบ week กรอบ day ยาวมากแบบนี้ นะที่เขาลงทุนตามแนวโน้มแบบนี้คนละเรื่องกันนะครับ มันมันคนละประเภทกันนะครับ ในส่วนของการลงหลักการลงทุนนะครับ ก็แล้วแต่แบบแล้วแต่คนแล้วแต่ท่านชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นนะครับ ตอนนี้ก็มีสัญญาณการกลับตัวแล้วก็ลองพิจารณากันดูครับ คืนนี้หลักๆที่ยังคงเรียนย้ำคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ ตัวค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ครับ เก้าสิบจุดสอง เป็นตัววัดแล้วครับ คืนนี้มีงวดเข้ามาทุกขณะแล้วให้ดีหลุด เก้าสิบ หลุด แปดสิบเก้า แบบนี้นะครับ ทองขึ้นนะครับ เพราะว่า ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่า แล้วบวกด้วยอะไร บี ซี ที ก็คือ Bitcoin ด้วยครับ นี่คือเนื้อหาสาระนะครับของรายการวิเคราะห์ราคาทองคำประจำค่ำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะฮะ หมดเวลาลงแล้วลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ